โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง โหรดังเตือน ดาวเกตุตัวแทนแห่งวิญญาณย้ายราศีกระทบดวงชะตาทั้ง 12 ราศีทั้งดีและร้าย แต่ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และท่านที่เพิ่งเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นครั้งแรกก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางเรานะคะ โหรรัตนโกสินทร์ชี้ดาวพระเกตุตัวแทนแห่งวิญญาณย้ายเข้าสู่ราศีตุลเล็งมฤตยูและราหูกระทบดวงชะตาทั้ง 12 ราศี ในทางโหราศาสตร์ดวงชะตาของคนเรามีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาซึ่งล่าสุดนั้นโหรรัตนโกสินทร์ได้เผยดาวพระเกตุย้ายเข้าสู่ราศีตุลเล็งมฤตยูและราหูยิ่งส่งผลรุนแรงกระทบ 12 ราศีดาวเกตุ 9 ย้ายราศี 25 มกราคม 2566 ถึง 23 มีนาคม 2566 ขอต้อนรับเข้าสู่โลกแห่งวิญญาณ ดาวเกตุ 9 โคจรสถิตราศีตุลเล็งดาวมฤตยู 0 และดาวราหู 8 ภายใน 2 เดือนนี้วงการมูเตลูจะถูกขับเคลื่อนครั้งใหญ่ธุรกิจธูปเทียนเครื่องสังฆทานดอกไม้บายสีเฟื่องฟูวัดดังสำนักตำหนักทรงกลายเป็นจุดเช็คอินยอดฮิตงานพิธีกรรมสายดำสายขาวถ้าทำแล้วรักทำแล้วหลงทำแล้วรวยผู้คนบ้าคลั่งยอมทำตามหมดมิจฉาชีพสร้างภาพไฮโซเลิศหรูประวัติเด่นดีล่อลวงคนมีความอยากไปเสียเงินทั้งนั้น เริ่มจาก 1. ราศีเมษ โค้งสุดท้ายของบุญกรรมอยากอยู่รอดปลอดภัยคนใจใหญ่ใจต้องนิ่งผ่านความชอกช้ำยิ่งกว่าสงครามชีวิตโอชินโดนเจ้ากรรมนายเวรซัดเสียอ่วมอุปสรรคยังมากผิดหวังบ่อยใกล้แล้วไม่ใช่ใกล้จะหมดความอดทนแล้วแต่ใกล้จะพ้นเคราะห์แล้วเทวดากำลังมาช่วยกอดบุญไว้ให้แน่นๆใครยังหมกมุ่นกับกิเลสความโลภถือว่าน่าเสียดายหมดวาสนาถ้าต้องตกม้าตายตอนจบ แนะนำเคล็ดลับสวดมนต์ไหว้พระลดละเนื้อสัตว์เดินทางขาวเข้าวัดทำบุญปล่อยชีวิตสัตว์จะพลิกดวงชะตาจากร้ายกลายเป็นดีตรุษจีนนี้จุดธูปเซ่นไหว้เจ้าที่เจ้าทางและวิญญาณบรรพบุรุษสวดมนต์ให้เทวดาฟังเลี้ยงดูลูกหลานบริวารจะพบแต่ความสบายใจเอาตัวรอดได้ราวกับมีปาฏิหาริย์ 2. ราศีพฤษภ จิตใจปั่นป่วนไม่ค่อยสมปรารถนา บริวารนำความเดือดร้อนมาให้ แต่ยังต้องปั้นหน้าว่าไม่เป็นไร มีลางสังหรณ์ว่าเรื่องแปลกๆกำลังคลืบคลานเข้ามามองหาตัวช่วยอยู่ สำหรับเคล็ดลับแนะนำคนมีครูบาอาจารย์ดีถือว่ามีวาสนาจะอยู่รอดปลอดภัย ส่วนคนไม่มีใครก็อันตรายหน่อย 3. ราศีมิถุน อารมณ์ไม่แจ่มใส ยุ่งยากใจเรื่องการลงทุน คนที่อายุน้อยกว่ามักสร้างปัญหามาให้ ในสมองยังต้องคิดเรื่องงาน เงิน และผลประโยชน์ตลอดเวลา เคล็ดลับแนะนำ ชีวิตต้องเดินต่อไปไม่หยุดยั้ง ไม่มีเวลาให้คิดถึงความหลัง พาลูกหลานบริวารไปพักผ่อน ไหว้พระ ทำบุญ ปล่อยชีวิตสัตว์ จะทำให้สุขภาพแข็งแรง มีกำลังใจในการต่อสู้ชีวิต 4. ราศีกรกฎ จิตใจไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัว อารมณ์ขุ่นมัวเป็นบางครั้ง ญาติพี่น้องพึ่งพาไม่ค่อยได้ อยู่ไม่ติดบ้าน อยากไปเที่ยว ควรนำรถยนต์เข้าตรวจสภาพ มีปัญหาเรื่องการเดินทาง สำหรับเคล็ดลับที่จะแนะนำ ให้ถวายพวงมาลัยให้เทวดา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หิ้งพระจะสบายใจขึ้น 5. ราศีสิงห์ คนใกล้ตัวมีแต่จะเข้ามาเพื่อหาผลประโยชน์ ศัตรูแฝงมาในรูปแบบมิตร สำหรับเคล็ดลับแนะนำ ไม่ชอบใจก็ห่างๆกันไว้ อย่าไปต่อปากต่อคำจะสร้างศัตรู คบใคร ชวนไปทำบุญได้ แต่เรื่องอื่นโดยเฉพาะเรื่องเงิน ห้ามไว้ใจ จะได้ไม่บาดเจ็บในภายหลัง 6. ราศีกัน วุ่นวายเรื่องของเงินเงินทองทอง เก็บทรัพย์ไม่อยู่ โชคดีที่ยังมีคนเมตตาช่วยเหลือ สำหรับเคล็ดลับแนะนำ ทำความสะอาดหิ้งพระ ดูแลเอาใจใส่คู่ครองให้ดี มีเวลาให้พาคนแก่ไปกินข้าว จะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชู 7. ราศีตุล อารมณ์ขุ่นมัว ปวดหัวเพราะเรื่องคนอื่น ขัดใจขมขื่น เพราะคนใกล้ชิด เงินทองทรัพย์สินสูญหาย คนร้ายหมายปองจ้องผลาญทรัพย์ สำหรับเคล็ดลับที่จะแนะนำ คือระวังมิจฉาชีพออนไลน์ ได้ของไม่ตรงปก ดูดซับเกลี้ยง ยิ่งคนสร้างภาพไฮโซโก้หรู ยิ่งดูดียิ่งต้องระวัง สวดมนต์ไหว้พระ คิดดี ทำดี พูดดี เพียงพอแล้ว อย่าไปหวังพึ่งบุญกับคนบาป อยากสบายใจให้ทำบุญเด็กพิการ ยากไร้ หมาแมวจรจัด ภายใน2 เดือนนี้จะมีโชคลาภจากเด็ก ลูกหลานบริวาร และกุมารทอง 8. ราศีพิจิก ความลึกลับมีพลังอำนาจพิเศษ ประสาทสัมผัสรุนแรง จนอยากพักสมอง เบื่อความวุ่นวายจากคนรอบตัว แต่ก็พันพัวหลีกหนีไม่พ้น สำหรับเคล็ดลับที่จะแนะนำก็คือ ยิ้มให้ออกแล้วบอกตัวเองสู้ว้อย เล่นกับสัตว์เลี้ยง หรือเด็กๆ ช่วยคลายเครียดได้ 9. ราศีธนู ทำมาหากินก็เป็น แต่ช่วงนี้ไม่เน้นรวย เน้นสบายใจ สำหรับเคล็ดลับที่อยากจะแนะนำ มีโอกาสให้ไปร่วมงานบุญ พบปะผู้คนมากมาย แต่ในใจยังเติมไม่เต็ม มีความโหยหาลึกๆ 10. ราศีมังกร ชอบงานบุญเป็นพิเศษ ชุดขาวจะได้ใส่บ่อย มูเตลูเข้าเส้น เน้นไหว้พระไหว้เจ้า จะได้เดินทางไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ชีวิตอิสระเสรี มีโอกาสไปต่างประเทศ สำหรับเคล็ดลับที่จะแนะนำ เรื่องของชาวบ้านเป็นงานของเรา ใครอยากได้คำปรึกษา ใครขอให้ช่วย ได้หมดถ้าสดชื่น 11. ราศีกุม เทวดาเมตตาที่สุดแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์มากระซิบบอกโชคลาภเงินทอง ภายใน2 เดือนนี้ มีกินมีใช้ สุขกายสบายใจ ควรไหว้เจ้าที่เจ้าทางให้สม่ำเสมอ อย่าดื้อรั้นเอาแต่ใจตนเป็นใหญ่ งดการทำให้คนอื่นทุกข์ใจ วิบากกรรมครั้งใหม่จากดาวเสาร์ที่จะมาในต้นเดือนมีนาคม 2566 จะได้เบาลง สำหรับเคล็ดลับคือ ก่อนนอนกราบหมอน3 หน ระลึกถึงบุญคุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ผู้มีพระคุณ จะพบเจอแต่สิ่งที่ดีในชีวิต ถวายพวงมาลัยดอกไม้หอม ไหว้พระ จิตใจเป็นสุข และสุดท้าย 12 ราศีมีน มงลงได้เป็นเทพีประจำแท่นพิธีบวงสรวง ได้กลิ่นธูปควันเทียนเมื่อไร ต้องไปในทันใด ยังชอบบอกชอบสอนคนอื่น แต่บางครั้งลืมสอนตัวเอง คนรอบตัวโดยเฉพาะคนใกล้ชิดจะสร้างปัญหาให้ ยุ่งยากเรื่องผลประโยชน์ ทรัพย์สิน มรดก สำหรับเคล็ดลับที่จะแนะนำก็คือ อำนาจ เงินตราโลกี ใครครอบครองไว้ชิบหายทั้งนั้น ความไม่มีไม่ได้ทำให้เป็นทุกข์ เท่าความอยากมี ยิ่งใหญ่แล้วอับเฉา ชีวิตไม่มีเรื่องเล่าดีๆ ไม่มีประโยชน์ ถ้าไม่รู้จักปล่อยวาง จะเป็นบ้าตายก่อน สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆได้มารับฟังกันเยอะๆนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ